กระทรวงการคลังแถลงหลังประท้วงเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจะเปิดกว้างไปถึงผู้ที่กดยกเลิกโดยเข้าใจผิดด้วยสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าการแถลงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทจากกระทรวงการคลังหลังจากที่วันนี้มีประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนได้ไปประท้วงที่กระทรวงการคลังครับ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทจากนายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีเม็ดเงินช่วยเหลือเยียวยาถึงคนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในรอบที่หนึ่งในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรอบที่สอง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจำนวน สองล้านสี่แสน คนครับคิดเป็นเงินมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับซึ่งกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนโดยจะทำให้เร็วที่สุดโดยในช่วงของวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนจะทยอยเริ่มส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส และโอนเงินเยียวยาในรอบที่สามซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ แปดแสน รายคิดเป็นมูลค่า สี่พัน ล้านบาทครับสำหรับกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์แต่ได้รับแจ้งว่าการโอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิดบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนเลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือเข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องอีกก็สามารถแก้ไขได้โดยการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านทางเน็ตแบงก์หรือโมบายแบงกิ้งหรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารโดยไม่ต้องไปสาขาของธนาคารเพื่อรองรับการโอนเงินเยียวยางวดเดือนเมษายนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังได้รับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนมาโดยตลอดและเตรียมเปิดกลไกการขอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จึงขอเน้นย้ำว่าประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่กระทรวงการคลังครับเพราะไม่ได้มีช่องทางการเปิดรับเอกสารและเป็นการดำเนินการตามแนวทางเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทั้งต่อตัวผู้ประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์เองและต่อสังคมส่วนรวมด้วยครับ ซึ่งการอุทธรณ์หรือการขอทบทวนสิทธินี้ในระยะแรกนั้นจะเปิดกว้างสำหรับประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการตรวจสอบและคัดกรองก่อนครับและในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิดด้วยกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยการลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียนครับซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลังในพื้นที่เช่นคลังจังหวัดสรรพากรพื้นที่ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสรวมไปถึงบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ทั้งนี้ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบทั้งสามเดือนครับเนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนเป็นการเริ่มนับสิทธิ์สามเดือนครับ โฆษกของกระทรวงการคลังได้เน้นย้ำอีกว่ารัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอและมีความตั้งใจที่จะดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพครับซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาการให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมต่อไปสำหรับแต่ละกลุ่มครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทยโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ หรือโทรติดต่อที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือต่อ สาม สี่ สอง สอง หรือต่อ สาม สี่ สอง สาม หรือต่อ สาม สี่ สอง สี่ หรือต่อ สาม สี่ สอง ห้า หรือต่อ สาม สี่ สอง เจ็ด หรือต่อ สาม สี่ สอง เก้า หรือต่อ สาม สี่ สาม ศูนย์ หรือต่อ สาม ห้า เจ็ด สอง ในวันและเวลาราชการครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังที่ออกมาแถลง ถึงการรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชน ซึ่งได้แจ้งว่าการขอทบทวนสิทธิ์หรือการอุทธรณ์ให้พิจารณาทบทวนการได้รับเงิน ห้าพัน บาทนั้นในระยะแรกนั้นจะเปิดกว้างให้กับประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการตรวจสอบและคัดกรองก่อนครับและข่าวดีคือในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ที่กดยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการแก้ไข ซึ่งการขอทบทวนสิทธินั้นจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ทางเดียวเท่านั้นครับ การขอทบทวนสิทธิ์ครั้งนี้การลงไปตรวจสอบจะลงไปตรวจสอบพื้นที่จริงครับ โดยอาศัยกระทรวงมหาดไทย ไปรษณีย์ไทย และสำนักงานคลังจังหวัด ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ช่วยลงไปตรวจสอบในครั้งนี้ด้วยครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกัน หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ